วัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เกม Among Us กันนั่นเองพูดรวมไปปืนกลเลยเรา นี่วันนี้เรามาเล่นโหมดจัดอันดับเดี๋ยวผมมานะ ไปเข้าห้องน้ำแป๊บ สวัสดี สวัสดีครับ โอ้น้องผมมาแล้วโอเคครับท่านผู้ชม โอ้ไปเราไปเยี่ยมกันนานเลยเห็นท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้ว นี่ผมก็นี่มีครบแล้ว นี่ดู login รับ skin limited limited ตรงไหน ผมชื่อ CG15 มั้ง นิรภัย โอเคท่านผู้ชมเปิดกันดูซิจะได้อะไร กล่องกระจกกระจก โอเคท่านผู้ชมเราจะทำการไปเล่น ท่านผู้ชมกดอีกรอบกดอีกรอบแล้วก็อีกรอบนึง โอเคครับท่านผู้ชมหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว ให้ซื้อปัญหาวรใช้เยอะจังแฮะ ไม่เอาถาวรก็ได้ เราจะไม่ซื้อค่ะท่านผู้ชม งั้นกดเล่นกัน แบตเยอะอยู่ท่านผู้ชมกดไป กันโอ้ เข้าไปแล้ว โอ้เสียงเพื่อนทำไมคุณเสียงดังยังไงเนี่ย ท่านผู้ชมเสียงดังมากไม่ใครรู้เลยค่ะ เราหยิบบัตรตัวแฝงมา เฮ้ยทุกคนครับเดี๋ยวได้ตัวแฝง ไม่เกี่ยว จะเลยทำลายปลาหมึกอะไรเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญ โอ้เชี่ยวชาญเลย เอาละค่ะท่านผู้ชมไป นี่คือโอ้ จะไปช่วยปิดเดี๋ยวปิดประตู นี่ค่ะท่านผู้ชมปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว เดี๋ยว ไปเล่นตามกระแสนะแต่ มาไม่รู้หรอกผมทำตามกระแส โอ้คือว่าอะไรเนี่ย กดทำไมอ่ะ เฮ้ย
ผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้
คือผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอออะไรวะ ทำไมมีคนไม่รู้
ผมเป็นตำรวจ ผมจะสอบที่เรียกผมที่ห้องพยาบาล ถ้าผมตาย
เออเนี่ย
ผมมีสีที่เกลียดที่สุดด้วยก็คือสีเขียว สีเขียวคือดวงของโชคร้าย
ท่านผู้ชมยังไงกันต่อดีเนี่ย
ก็คือเขา เป็นฆาตกรและผมตายหัวสีเขียวกับสีแดงสองคนนี้นะครับ ก็ขอร้องผมเป็นตำ
ทุกคนครับ ทุกคน ฉันมีสแกนนะห้องเบสเดย์นะฉันมีสแกนนะทุกคนมาตามฉันมานะตามฉันมานะที่มีสแกนนะ
เออเอาดี
ทุกคนเมื่อกี้ไม่เห็นใครไม่รู้ย้ายศพอ่ะ ทุกคนหนูเป็นผู้ปล่อยโดรนนะทุกคนหนูเป็นคนปล่อยโดรนเมื่อกี้หนูว่ามันจะเป็นน้ำตาลที่ย้ายศพนะทุกคนปกติน้ำตาลอะไรเมื่อกี้หนูเห็นเต็มเลย
เนี่ย
น้ำตาลย้ายศพ
มีอาชีพสัปเหร่ออยู่
เมื่อกี้หนูเห็นน้ำตาลมันย้ายศพสีน้ำเงินไปเลย
คามุย เป็นไงคำตอบ โหวตข้ามแล้วกัน โอเคเดี๋ยวจะตามคุณสีชมพูไปก็ได้แล้วกันนะ โอเคผมเชื่อใจคุณผมจะไม่ฆ่าคุณไม่สิผมเป็นคนปกติผมพูดผิดเมื่อกี้พูดผิด เนี่ยน้ำตาผู้เชี่ยวชาญ นี่โอเค โหวตข้ามนะ ท่านผู้ชมเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วครับท่านผู้ชมเกือบไปแล้วเกือบบอกว่ามีฆาตกรแล้วไง ไม่ใช่ เอาไงดีเนี่ยเอา ดูสแกนก่อนแล้ว เราจะดู ทำการสแกนนะครับโอ้ฆาตกรก็กดไปแล้วผมไม่ได้กดนะ เป็นต่อดีนะ อยู่ตรงนั้นแหละ สรุปเขาจะสแกนเสร็จยัง อ๋อโอเค ไป ที่ มอเตอร์สักอย่างนี่แหละผมเจอศพของสีส้มมั้งผมก็จำไม่ได้ว่าสีอะไร สีอะไรตอนนั้น ผมจะอยู่ห้องนั้น น่าจะมีฆาตกรแบบมุดท่อขึ้นมามั้ง ผมมองไม่เห็นหรืออะไรเนี่ยแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาตายได้ไงสีส้มเนี่ย โอเคท่านผู้ชม เมื่อกี้ อ๋อโอเคอัดอยู่เนาะ เกือบไปแล้วไง โอ้ไม่มีใครพูดเลยเลย เกือบไปแล้วนะ ใครฆ่าเนี่ยโอ้โห ผมไงผมฆ่าเอง ผมเป็นฆาตกรค่ะ โอ้เนี่ยเขามา
ผมเห็นไอ้สีส้มตายแล้วก็ไอ้สีเขียว มันยางไปถึง มันยางไปถึงลงเหมือนมันยางไปถึงท่อ เหมือนว่ามันจะลงท่อนี้อะแต่ว่ามันเปิดก่อนผมเห็นก่อนแต่ว่าไอ้สีเขียวมันกดก่อนแหละ ฆาตกร
เดี๋ยวสีฟ้า พูดแบบ เลือก แบบเล็กๆแบบเหมือนความแตกอะไรประมาณนั้นอะ แต่ว่าบอกเลยว่ามีสองก่อนเพราะที่สุดคนนี้ก็คือสีม่วงกับสีชมพู แต่จะได้เป็นสีชมพูเขาบอกว่าสีน้ำตาล
อย่าบวช
ทุกคนครับถ้าสแกนเสร็จแล้วเมื่อกี้เห็นในหนัง Squid Game บอทุกคนเคยหนังบอในหนัง Squid Game นะ Squid Game นะ ด่านแก้วนะด่านแก้วนะแบบ Squid Game นะ Squid Game เห็นหน้าตุ๊กตาของ Squid Game นะแบบผู้คุมน่ะ เห็นห้อง MedBay เลย
อะไรของมันวะท่านผู้ชม ข้างหลังห้องนักบินห้องนักบุงบุง
คนเราหัวน้ำตาลรู้ว่าน้ำตาลใช่หรือเปล่า ทุกคนหนูเป็นผู้วางโดรนนะทุกคนหนูเป็นคนวางโดรนทุกคนพอหนูวางโดรนครบสามอันทุกคนก็ไปดูกล้องได้นะ พอหนูวางโดรนครบสามอันทุกคนก็ไปดูกล้องว่าหนูวางไว้จุดไหนบ้าง
เออคุณสีฟ้าอ่อนคุณเลิกลากแปลกๆนะคุณเป็นฆาตกรหรือเปล่าคุณเลิกลากแปลกๆอ่ะ อะไรเนี่ยคุณเลิกลากแปลกๆเนี่ย โอ้ยท่านผู้ชม ไปมีคำหยาบแล้วจาก พวกนี้นะเพราะว่า ชอบพูดนี่ ไม่รู้ โอ้สีเขียวโดนโหวตนะ ไม่สีโอ้มีคนสงสัยเราให้ท่านผู้ชม สงสัยเราทำไมเลย สงสัยเราทำไม ถูกกำจัดออกแล้วไม่รู้จะ อะไรสีวะโอเคท่านผู้ชม กันต่อ สำเร็จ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  มีกล้อง ท่านผู้ชมดีนะ โอ เค โอ้มีกล้อง มีผมจะได้ใส่หน้ากล้องดีกว่า ผมจะไม่คิวเด็ดขาดเพราะว่ามันมีกล้องอยู่ตรงนี้ นะท่านผู้ชม
คือ ผมมาเจอศพแล้วผม กำลังจะกด report เลยก็เลยกดเลย แล้วเจอสีม่วงพอดี เจอ ตอนนั้น พอผมกำลัง ผมเจอตรงมอเตอร์แล้วผมกำลังจะกดเลยครับเจอสีม่วงพอดีก็เลย
กินแล้วกินแล้ว โอเคนะทุกคน ใครเป็นน่าสงสัยนะใครฆ่ากรนะ ถ้ามัน triple kill เลยนะ triple kill เลยใครเป็นฆาตกรนะทุกคน มันต้องไม่โหดที่ไหน Squid Game มีชักเยอร์แบบเริ่มเกม แล้วก็มีแบบ ด่านแก้วแล้วก็มีแบบควบคุมสามเหลี่ยมนะ
เออ ใครเป็นคนฆ่าเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนั้นผมอยู่แถวห้องไฟอะ ห้องไฟ คนเดียวมั้งหรืออยู่กับสี เหลืองเนี่ยอยู่กับใครเนี่ยแหละเราจำไม่ได้แล้ว ท่านผู้ชมผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูดนะคะเพราะว่าผมเป็นอะไรไม่รู้ไม่ค่อยชอบพูด แต่เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว กระโดดจับได้แล้ว เดี๋ยวนะตอนนี้ฆ่าคนที่มันโวยวายไปเสร็จแล้วท่านผู้ชมจะได้ไม่มีใครพูดคำหยาบเสร็จ
ไปไหน
เดี๋ยวท่านผู้ชม
จะไปไหน ด้วยนะโอเคแล้วด้วย
ผมกดข้ามแล้วกันนะ ผมไว้ใจสีชมพูที่สุดแล้วผมไว้ใจสีชมพู ไม่มีใครดูกำจัดทางนั้นน้ำยาสคริปก็จะเล่นต่อไปข้ามโอเคท่านผู้ชม รอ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  รอนะครับ เนี่ยผมปิดไปแล้ว ผมจะไม่ลงเด็ดขาด ไปจะ
ชัดเจนเลยสีขาวเป็นต่อหน้าต่อตา ศพเห็นต่อหน้าต่อตาเลยต่อหน้าต่อตาเลย
คุณสีขาวเขาฆ่าแบบผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อยู่ที่ห้องทดลอง นะ สีขาวเขาไม่ได้เป็นนะ ผมว่าสีขาวเขาเป็นไรเปล่าผมไม่รู้ผมไม่รู้เลย กดข้ามแล้วกัน ผมไม่รู้อะไรเลย ไป ใครโหวตผม มีคนไม่ไว้ใจเราแล้วว่ะ ท่านผู้ชมใครมีคนไม่ไว้ใจผมฮะ ใครอ่ะไม่ไว้ใจผมอ่ะ ท่านผู้ชมใครไม่ไว้ใจผม โอ้ ชนะโว้ย เนี่ยโกหกเก่งก็ดีแบบนี้แหละ ชนะ ชนะแล้วเย่ เดี๋ยวท่านผู้ชม ก็ เฮ้ยกล่องของดี กลับห้องโถงนะฮะ ไม่กดอะไรเลย โอ้โหนี้ รับ กดอะไรแล้วก็ออกขึ้นไปเดิม จากนั้นก็ไปที่ ตู้นิรภัย ต้องการอ่ะ ผมต้องการจริงๆจะได้อะไร เฮ้ยหมวกนักสืบ อะไรวะ หมวกนักสืบอะไรครับท่านผู้ชม อ่านไม่ออกหมวกนักสืบอะไร ดูดีแต่ผมไม่เอานะ ท่านผู้ชมครับเสียเวลากันมามากแล้วนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย